ร้านมาแม่มานั่งพี่
เออพวกไปเทละสี่สี่
แซ่บบ่เย็น
แซ่บอยู่ค่ะ มาเด้อค่ะ
อันนี้ดิที่เฮ็ดเงียบๆอยู่นี่
ร้านมานั่ง
กินได้หลายกินได้หลายกินมันอิ่ม ย่ามนี้กินกินน้ำกันแซ่บๆตัวเฮา
เมื่อกี้มันโดนด่ามันก็เลยกระโดดกระดึบกระดึบกระดึบ
แซ่บบ่พูน
นาแหงน้องจะไปนอนกับลุงแล้วน้องจะไปนอนกับลุงเสแล้ว
กินได้หลายกินได้หลาย นี่เห็นซ้ำหน้าเด้อ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง ช่างเดช ชาแนลมาแล้วครับพญเดชมาอีกแล้ว เมื่อนี้กินเรื่องสังสรรค์ ฉลองก่อนปีใหม่พี่น้อง นั่งกลางหนทางเลยครับ
เพราะว่ามันมันมันไก่กันบวกนักเตาไม่อีกไอ้ขึ้นหนึ่ง
ได้นั่ง
เตาเออ
สบายดี
นักเตา
สบายดี
ตันตันนักเตาเอาสาม
แล้วเก้าแล้วเก้าอันนั้นมาดังมาป่า
อ่ามาขัง
สบายดี โดย มาหน่อย
ดูขนมอย่างว่ะ
กินหมูกระทะเด้อพี่น้อง
มาแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า
ยังพี่ยังพี่พี่คนนั่งกลางนี่
ยังก่อน
คุณหมอมวนที่คนหลาย
ครับแซ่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 บพี่น้องมื้อนี้แซ่บ
เออยกยก เอานี่บ่
ตรวจกันอยู่เบิดขึ้นโอ้ยยากอีก
หมดต้องต่างหาก
ตื่นเช้ามาสิโหดอย่าเตะไม่ได้นอน สวยเอาไว้น้ำจิ้มไม่อย่าน้ำตาล
กินได้หรอบ่คือนั่นกินให้เบิ่งแท้
บ่มาให้ได้ซุปแหม่
ดิบๆก็กินได้
ไฟก็ฮ้อนฮ้อนเด้แต่ว่ามันกินแต่เฮ็ด
บัดก้อยดิบมันกินอยู่ได้เด้อผสมดิบ
ตัน ยกของออกนี่เนี่ยยกอันนี้เจ้าบ้านเนี่ย
ทางเข้าบ้านนะ
อึ๊บอึ๊บเฮ้เพิ่นนั่งนี่เออเอานี่ลงทางเนี่ย
เป็นของเฮาเด้นี่
นะ
ทางเฮา เดี๋ยวละเฮาแป๊บซี่เฮาตัน
เออ ตันเป็นสี่แกคือว่า
ใช่เราของยายนาคือบ่มีอ่ะ
มีแล้วมีแล้ว
บ่ค่อยมีเลยนะแล้วแต่เจ้าก็ทำตาม
โอ้เขาว่าเขาคือเย่
เออคือฮู้จักเฮ็ดกินแต่ผู้เดียวแท้
ค่อยลืมเจ้า
คักเนาะ
ค่อยลืมเจ้า
หน้ามือนออกเจ้ากันลืมมันจีล่ะ
โอ้เว้าดีแท้เว้าดีมีเหตุผลเด้ที่เพิ่นนี่
ไอ้ฝ่ายเขาลืมบ่ค่อยแนมตาใส่อะไรปิ้งปิ้ง
มื้อนี้ร่วมดาราช่องข่อยเด้อพี่น้องเลย มีวัตทุกคน ทุกหน้าทุกตาพร้อมดาราช่องข่อยมื้อนี้พี่น้อง
ใช่ถือบ่
เป็นจังไดแซ่บกันบ่
หัวมันเบียด
เดี๋ยวพักกันนี้
เขาไปสมเขาไปสานั่น
แซ่บบ่เนาะ ครอบครัวนั่นแหม่
เอ้ยยายเป็ดจะมีลูกบ่อะไรลูกจะมีเพิ่มลูกเพิ่มบ่ ลูกสามเจ้าลูกสามบ่มือนี่สายยันเจ้าก็ลูกหลายค่ะมือนี่
เป็นหยังเจฝ่ายต้องแยกหยังก็รอใส่เย็น แยกหาไปเย็น
อย่างเบิ่งว่ายายหน่อยถือพัดลมนี้เจ้า
เนาะ เว้ยหน่อยแล้วเป็นจังซี่ล่ะ
เอียง
รักรักพัดลมข่อยหนี
เอาพัดลมข่อยนี่ดิ น้องเขาไม่ข่อยนี่นี่
อ่ะพี่น้อง แนวอยากได้กินเฮามื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ได้ละสองเครื่อง
ได้
เสียงเศร้าเลย
หวานเงี้ยแตกเงี้ยแตกเออ
เอ้ารัดคือเซาเร็วสลัด
รัดทุกเอิญมึงต้น
เออ บัดยามจังนึงเพิ่นเอิ้นกันดีเท่าเด้ดอก
เอิญลูกน้องข้างล่างมันเขาว่ากินกันบ่ เอาเวลาไปให้เราจะแก่แล้วค่ะบ้านของบ้านของน้องมันกินเยอะที่ขาดบ้านของเลยเออ
เลี้ยงแล้วมันที่หา
เอาเฮ้ยนี่เราคนเลี้ยงเนาะ
ว่าสิเลี้ยงแล้วบ่พากันว่า บ่ต้องบ่ต้องคือวางสั่นก็เลยบ่เลี้ยงนะ
วันที่ห้า ต้องหาบ่ได้ใจกับว่าเป็น
มันเบิดตั้งแต่มันเมื่อไปแรกพุ่น
ไปแล้วนี่
ไปแดกว่าจักจ่ายค่าหยังต่อค่าหยังเต็มเลยเลย
เมื่อนั้นเนี่ยกูแล้วถือไว้แล้วถือไว้ห้าสิบบาทแล้วก็เลี้ยงเบียร์สองขวดยาย
ไหนวะ
เลี้ยงสามขวดแค่นี้ประกาศกินมันก็จับเลย
ไปกินรางวัลที่รางวัลที่
มันมันมันหน่อยโพดเลยบ่โพด
พ่อแม่แย่มแย่มเขาว่าโอ้ผัวจะหวังถือก็เลี้ยงจะเอาของเขาอ่ะนะกินไม่ไก่
หนามาพี่แน่
เขาได้กินด้วยไหม
หันหน้ามาพี่แน่แม่
เลยฝ่ายแล้วจะเลยกินดอกแล้วแหนมไม่แหนมมาก
ใส่น้ำแข็งแล้วมาคืน
ถ้าได้กินนี่
ให้มันเย็น
กินแต่ผัก
พี่น้องสาวไข่กินหมูกระทะเด้มื้อนี้เจ๊ฝ่ายแล้วเลี้ยง เอ้ากีตาร์อร่อยไหมกีตาร์เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงเลย อร่อยไหมพี่ตูน อันนี้ใคร นี่ใคร นี่ใคร
นี่ใคร
เจ๋ น้องเจ๋กินอะไรถามลูก
กินหมูกระทะน้องเฮงกินไหม น้องเฮงกินไหม
เดี๋ยวถ่ายเด็กหน่อย
น้องเฮงกิน
เอาหน้าบานๆไปเลย
กินหมูกระทะไหม
หนูไม่เห็นหนูหรอกเพราะว่ากล้องมันอยู่ทางนี้ นู่นเห็นป้าถุยป่ะ หนูเห็นหนูหนูอยากเข้ากล้องเหรอโอ้ยมันหันอันนี้มันหันกล้องไม่ได้ไง อันนี้มันหันกล้องไม่ได้ลูก มันต้องถ่ายตรงๆแบบ
สามสิบกว่านี่เหรอมั้ง
คือนานเอ็มแท้หน่อยแม่พูดหน่อย
ทะเลเครื่องทอง
แซ่บไหมแซ่บบอ แซ่บบอครับ
ทานฝั่งเราฝั่งเราเป็นไง
แซ่บใส่หนุนของหนุนกระทะใหญ่ๆสวยนะ
เอาใส่ปาก
คำใหญ่
ก็มีไงเลยเออกินเลยนายเดี๋ยวเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บ
แต่ละเช้า
เอ้ยคือหอดเนี่ยอยู่สุกี้ตีหน่อยเด้อ
เออเออ
เนาะโอ้ยโคตรเสียดาย อย่าเบ้าหลายข่อยกิน
มันนะบ่เอื้อนใคร
ไปบ่เหลือแต่ว่า เที่ยวบ่อยากไปเถ่าๆเนี่ยไม่กิน
แม่ก็บอกว่าไปกินข้าวต้ม
ที่ถาม
อย่าเข่ากล้องก็ไฟบ้างดูลูกเจ้าเขาเปิดกล้องหลัง
เดินเดินแล้ว
ว่าเป็นมันมันกินเนื้อเน่า กินสาบกินกุย
กุย
โอ้
ปลานี่แห้งมากเลย
ด้วยนะ เห็นบุญ
แกกำลังแซ่บบ่
เอ๊ะกำลังจะแซ่บ คุณถามน้องนะแซ่บบ่ลุงถาม
น้องหรือหลานเดี๋ยวนี้ โอ้ยจะแม่นเนาะ จะแม่น
อ่ะก็ ครอบครัวไงกินหยังกะแซ่บ
ไอ้ตุ้มตามแซ่บบ่เนาะไอ้ตุ้มตาม
แซ่บ มาเด้อมาเด้อ
หลายกูหลายคนแต่ว่ามื้อนี้
เจ้าละสี่
มาเด้อพี่น้องเลย
เจ้าอะไรจะได้หาได้หกร้านมาแม่มานั่งดิ
พวกไปทีละสี่สี่
แซ่บบ่เย็น
แซ่บอยู่ค่ะ มาเด้อค่ะ
อันนี้ดิที่เฮ็ดเงียบๆอยู่นี่
ร้านมานั่งทำ
บะแจ๊บ
คนงามๆเฮ็ดไปทั่วทีบได้เห็นนี่
เฮ็ดกันก็คนงามคนงามคนงามเฮ็ดงามบ่ดีเด้เฮ็ดบ้าๆบ่ๆไป
โอ้ยคนงามก็จะไม่เฮ็ดไปทั่วทีบเนาะพี่น้องเด้ยเบิ่งเอา
คนงามให้ได้ก็งามได้ฝ่าย
อ่าครับใหญ่ๆดู เออ
แทบ
แซ่บ
พริกแถว
แซ่บแซ่บนี่จ้า
แต่ผู้สาวผู้งามๆเลยพี่น้อง
วงนี้ไม่แต่ผู้สาว
ผู้สาวจะผู้งามนั่งน้ำผู้สาวดอก ผู้สาวผู้นี้จังไหนว่าเบสจะปากใส่กล่อง มวนกุ๊บพี่น้องเลย มาทางเถาแก่กันบัด เจ๊ แซ่บบ่เย็น สมเป็นประธานนี่ตัวนั่งหัวโต๊ะเลยเนาะเจ้านี่
ใส่เอฟเฟกต์เข้าไป ไอ้ผมใส่ยาย
อ่ะยกยก นี่ของแท้ น้ำยังกะโอ้ยขี้วะ
โอ้ย สุดยอดครับ
สุดยอดสุดยอด
รางวัลที่ห้าจงเจริญ
เอ้ยมันเบิดจะเหมือนเขาธนาคารออกมา
ไอ้เจ้าต้องไหว ไม่ใช่เจ้าต้องมาไหม
มื้อนี้เจน่ากับมานำเด้พี่น้องมื้อนี้
นี่
จ้า ฝนนี่ตกจักฟ้าสีห้องฟ้าสีเดือ
ที่ห้ามเขาบอนว่ะ
วันเมแรงบ่
ที่ห้ามเขาบอน
หมูกระทะพี่น้อง แซ่บๆครับแซ่บ
จะอยู่จะทำไร
ๆเออมาโลกภายนอกแน่
พอเนาะ
อันขอสัมภาษณ์ได้เถอะอันแซ่บบ่ก็ดี
เลยเราเห็นศพจังใจเลย
บ่แซ่บ
แซ่บหรือบ่แซ่บก็ว่า
แซ่บ
เออมาบ่แซ่บลองมึงกูเขาสิให้
แซ่บ
ยังไม่ไป
หามีคนดูกันเด้อ ลูกความกัน
ไม่ดูความผม นี่แบงค์แล้วแม่ เออใช่ว่าสุกแล้วบอก ยังเค็งอยู่
นี่กินตอนนี้มันจังไง
มันมาสุก
มันจังไงไว้ตอนนี้
อ่ะอันนี้ อากินเป็นไป
ไม่ได้ให้ตรงตรงๆกระชายส่วน
พี่อะไร
อ๋อแต่เนี่ยเขาเคยได้เบิ่งหรอกยูทูบเนี่ยลงยูทูบ
พี่บาย
ไหนพี่ปาย
มันว่างอยู่แล้ว
ไหนพี่ปาย
เป็นเดือนสังสรรค์
ใช่หรือเปล่าปาย
เป็นเดือน
ไปเปล่านะ
เดือนแฮปปี้เนี่ย
ดันเอส
แม่
กินยังก็หน่อยเถอะวะ
จิ้มคม
จิ้มหน่อยบ่บานนี่ เอาบ่ต้นเงื่อนเป็นขวดบ่
น้ำจิ้มขมอยู่กับปุ๊กกับมีอีกเด้อ
เขาบ่กิน
จิ้มขมมี
ผมมามาบ่หอดข่อยว่า
สาวฝ่ายสาวฝ่ายฝ่ายคนงามบ่กินน้ำจิ้มขม
บ่
โอ้ยทางนี้บ่แจ้ง มาทางพี่ เออ
มันมันขม
ทางพี่จังหน้าผากเดี่ยมเนี่ย
อย่ามามาบเลยใช่ไหม มันไม่มีน้ำจิ้มเนี่ย จะกินยังไงเนี่ย มันจะไม่แซ่บอะไรล่ะ ดูสิ
พี่ยายดูด้วยพี่ยายกินด้วย ก็เดินเตะรองเท้าอันนี้มา
เก็บป้ายจับให้พี่หน่อย
เด็กอยู่
เออนั่นแหละ
เด็กจะเอาอีก
เอามาจะขวดสองขวดแล้วบอกน้ำจิ้ม
เอาป้า
ก็หมดแล้วเหมือนกัน
เอาเลย
เหลือผมมีสารสำรองตอนนั้นห้อง
เรียนน้ำจิ้ม
จิ้มเบิดป่ะ
เออ
หาที่จุดก้นหนวดวง
เจ๊ใหม่แล้วเอาบาง
ว่ามันเจ๊แก้วขวมเด้อ
เมตตันระวังดีดตาเด้อ
ลูกเรากินหน่อยๆนึงหมอนั่น
รุ่นเอากันไก่มานำด้วย
มันน่านสุกนี่
บ่ได้มันก็กินไปเรื่อยได้อันนี้มันบ่ต้องเป่าเด้
เดี๋ยว
เปล่าไว้
เอาบ่ได้เด้อันนี้
เออไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ตัน มาลองมือกันหน่อยจะค้ำกันนะ แซ่บปันใดวะ หมูกระทะปลาปุพี่น้องเอ้ย มัน กันเฮาบ่ต้มมันกินบ่ทันดอกปิ้ง
ต้มก็มี
สุกแด่บ่สุกแน่ก็กินหมดอ่ะเออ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 ห่วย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 มันหยังดอกเนี่ย
ร่วมภาพไปเท่ๆลงเป็นนะเด้อ
อะลิงมาลิงลูก
ได้หรอบอก
ให้แล้วเอาข่อยได้พี่ดู ไม่ได้ไทย
บ่มีหมูได้เจ้า
ข่อยได้พี่ดู
พี่ป้า
ไปให้ไปให้ลูกไปนะ
บ่บ่ท่านมาดิ
อะลิงมากินด้วยกันลูกมา เด็กไปแล้วนี่
ป้าเล่นเราไอ้แน่
หมดบอลหรืออะไรล่ะ กูไปข้างนอกอะไร ท่านมาที่รถอยู่อยู่หั่นอยู่ พี่ยาอยู่บ่หรือมึงอ่ะ ตรงนั้นอ่ะพี่ให้เห็นพี่ยืนตรงนั้นอ่ะให้เห็นให้เห็นเต็มอ่ะ
หมอหมอหมอเดือนตันตันหมอ
ตันตันตันบ่ได้กินแน่เฮา
คือเรื่องหอยเนี่ย
ใครมันเห็นไปทางหน้าข้างหลังข้างหน้าพ่อ
ลุ้นเด้อ
แบบว่า
ได้ได้
เห็นเบิดนี่แม่
ขอบคุณค่ะ
มาเลี้ยงมา
ถ่ายเลยพี่
พี่มาไล่มา
ยันคือว่าเปิดขวดเดียวกัน
ด้วยความ
ตามเอาขวดมาเปิดเปิดขวดเดียวก่อนเนี่ยเปิดหลายขวดเออเออมันติดเสีย อ่าพ่อพ่อนี่
เรือเรือแต่พี่พี่ลองฝั่งนู้น
ไปฝั่งโน้นด้วยฝั่งโน้นมานี่ให้เห็นข่อยเด้อ
ปลาดีเท่ก็ถ่ายแบบนี้ตัว จะแห้งด้วย เดี๋ยวเขาจะได้ลงแบบมันถูกไง
น้ำซุปนัวไหมจ๊ะ
หน้าเอาน้ำจิ้มเอาถ้วยมาให้หน่อยผักแกเจ้า เอา อันนี้ของร้านของเจ้าของร้านเจ้าเอาแห้ง
น้ำข่อยเหรอแค้น
ตาโอ้ยเข้ากัน เขาแล้วกินแทนแบบ เอาส้มเหล่าเนี่ย กินเวลากินแทน
แซ่บบ่สวย สีแซ่บเรากินโดนน่ะ นี่นี่นี่แนวแซ่บ นี่นี่นี่ มันมันนี่แซ่บอีดี กับข้าวเหนียว มันจวดจวด
เปิดขวดใหม่มาว่า
เอิ้นกันมาเบิดแต่ว่าเขาเอิ้นกันมาเบิด
นี่บ่มาหมูกระทะ
คือบ่เอิ้นเตรียมนะ
นี่น้ำจิ้มเอ้ยน้ำเจ้าแต่เด็ดลงไป
เฮ็ดเส้นตีอีกนะ
พี่เดชไปเอาน้ำเทน้ำเฮียหกหรือเปล่าเยอะหน่อยเลยไปเก็บน้ำ เป็นหรอ
รถจูกินให้มันเค็มแม่มันแซวอ่ะ
ไม่นั่งนี่ก็ได้เลย
ได้หรอ
สวัสดีเธอ
ครู
อันนี้นี่นะ
คือบ่เอิ้นครูว่านำ
เกมโคกโจ๊กโคกว่าดอกนี่นี่น้ำโคกไปท่ากันเทหาแก้วหาเทกินเด้อโคกพี่
แก้วมีเด้อหา
แก้วหาแก้วอยู่คนน่ะแก้วข้างนั้นน่ะหาเบิ้งมีอยู่นี่แกนี่ นี่นี่แก้วแกไปหาเอาไป
ปิดไปมันมันดี
หาแก้วเทเอาน้ำไปกินมานั่งนี่สิลูกให้
เออว่าถูกยาขอนั่งหมูกินแต่ หมูก็ว่าเป็นอย่างมันตันหรือเปล่าก็ว่า
แห้งตารางอะไรยัง
จมอีหยังกันอยู่
แห้งระบ่
มันนี่แม่
ไปแห้งอยู่ตลอดเด้
เขาบอกผู้เฮียนเคลียร์แล้วก็
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
นี่นี่เอานี่
คือคักเนาะ เด็กสิบเอ็ดเนาะ กินได้หลายลูกมันใหญ่ไว้ไว้
เล่งจะหนามันเป็นปีนะ
ก็กินเกมมันอ่ะ
หมูกับเส้นมันมีอยู่บ่เส้น
นี่เส้นนี้
เอาให้ไผพ่อใหญ่
อันนี้คือยังไงหมากยังกับเขาเอิ้น
มากระทกลูก
กระทกโลกคือหมากยัง
สาวรส
สับปะรดภาษาไทยนะ
เอาหมูนั่น
คือบ่ม่วนเก็ด
เอามาลวก
คนจังสี่กับบ่ม่วนเป็นคือกันดีตัวนี่เนาะ
ไปยังไงยายเดชเว้าม่วนก็ยากเว้าให้ก็ยากเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
ไม่ดองอ่ะนะเต็มที่เลยเลี้ยงเองไม่ดอง
นี่เราไปเขาจะเป็นผู้พิชิต
บ่เคยได้ยินเว้าม่วน
จากพ่ออายุยายเป้มิตาเขาพิสิทธิ์มิตาพ่อใหญ่เดชพิสิทธิ์
พิชิตอีหยังพิชิตอีหยังเว้าดีๆเด้อ
ยายหน่อยนะมื้อนี้จัดการแล้วคักๆ
มันก็ขึ้นอยู่ได้นี่กำลังขึ้น
อร่อยมาก
กินเสาวรสพี่น้องเอ้ยเสาไฟบักกระทกโลกว่าซั่นแล้วว่าโอ้ยอีเฮียบาดได้แม่เนาะ
ต้องการ
กินที่สามเทียอีหลี
อีเฮียบาดได้แม่อีเฮียได้บาดได้แม่
บ่มีปัญหาเลยอย่างนี้
ซื้อมาเป็นแพ็คเลยพี่น้องเน่าสิมาคักอยู่ดอก เอาอยู่บ้านเฮาบ่มีบ่ผ่านมีบ่หมากอยู่บ้านเฮาแนวนี้
มีแล้วเนาะ
มีบ่
ก็เจ้าเอามาจากบ้านยายตุเด้
อ๋อบ่มันเป็นหมากเดียวกันบ่เอ้า
แต่คนละพันของยายตู้พันหวาน
อันนี้มันคือเป็นสีจังซี่ซั่น
อยู่บ้านเขาปลูกแต่สีเหลืองมันหวาน
เออเป็นสีเหลืองๆเลยอยู่บ้านเอามา อันนี้คือเป็นสีอันช็อกโกแลต
ลองซิมเบิง
สีช็อกโกแลต
โซ
สีว่างเดี๋ยวซั่น
สีช็อกโกแลต
มันเริ่มออกเลยนี่ <laughs> เจ้าจังได๋ก็สู่ป้าเจ้าไว้ดอก เจ้าอย่าไปแข่งแล้วเด้อ
กินอ้วนๆเราจะกินแล้วได้อย่าเป้
โอ้คุบหนูลูกคุบหนู หนูตัวเบ้อเร่อเลย
ไหนหนูอยู่ไหนหนูอยู่ไหนลูกหนูอยู่ไหน
เด็กหน่อยนั่นเรา
มาเยอะแยะเลย มานั่งมานั่ง
มันสิว่าหนูหามอย่างน้อหนูสิว่าเลยนะ
ที่เรียกมันมา
อันนี้ที่เอิญมันนั่งนางเนี่ยวันไปไหนเอิญวันมาอุ่น
เปิดพัวละอ่าน
มาตั้งแต่ฮะ
นั่งกับน้องป้ายอ่ะ
ไม่ใช่พวกมึง ไปไหนมางานวัดเหรอ ผมพาลูกมาในห้องบักบุญ
อ๋อลองใส่ปากกันนะลองใส่ปากกันนะ
มันเปรี้ยว
ลองกันนะลองนิดนึง
เอาไหม
มันที่ห้องอากปะ
ไม่เอา
ให้ถืออุ้มให้มันอยากกินอยู่นะมันว่า
ตาเอากระดาษ
นั่งรถก่อน
เสร็จดัง
หมูเหลือเยอะ
อย่าไป
ก็ตะเกียบเลยมันนั่ง
เร็วๆน้องมาแล้วไม่อายน้องอ่ะน่ะ
กินได้หลายเด้อเดี๋ยวไปสู่กันเท่าวัน กินให้อิ่มแน่บ่อิ่มสู่เข้าบ่ได้เด้อ
ตามอื่นหยุด เอื่นมันหยุดเอื่นมันหยุดมันต้องไม่หยุดว่ะ
แล้วขนมใครไม่กินเหรอ
มันต้องไม่หยุดว่ะ
เองไม่กินขนมเหรอ
หยุดหยุด
นอนกับลุงไหมเนี่ย
ไม่หยุดก็จะจับดิ
ต้องนอนกับลุงนะ
พอนั่งลงกิน
ไม่มีคนอยู่ อาบ้านไม่อยู่ อาบ้านไม่อยู่นอนกับลุง
แซ่บบ่เย็น แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บครับ รู้กันอยู่แถวแถว
มาเขาบอกเขาบอกต้นบักซี
รับเพื่อนรับด่ากันเลย
กินได้หลายกินได้หลายกินมันอิ่ม
เอาตาดาไปไง ก็เลยต้อนมา
ย่ำนี่กินกินน้ำกันแซ่บๆตัวเฮา
เฮ้ย
เมื่อกี้มันโดนด่ามันก็เลยกระโดดกระดึบกระดึบกระดึบ
ไม่ไปน้องไปนอนกับลุงนะ
แซ่บบ่พูน
นาแหงน้องจะไปนอนกับลุงแล้วน้องจะไปนอนกับลุงเสแล้ว
กินได้หลายกินได้หลาย นี่เห็นซ้ำหน้าเด้อ
บ้าเขาไม่ได้กินหลายเด้อถามหมูมึงก็ได้เขานั่งมึงซื้อเขานั่งบอกซื้อ
เจ้าภาพที่ดี
เออเขาเป็นคนเขาไม่เคยกินของแบบนี้หลาย
แม่นบ่
เคยเคยกินเวลาเคยนั่งอยู่ซื้อ
เจ้ากินมาหลายคน
ลูกน้องเฮ็ดงานน่ะข่อยนั่งกิน
ดีแท้
เวลาลูกน้องเฮ็ดงานข่อยนั่งกิน แล้วเวลาสิข่อยสิบ่กิน
คือกินหน่อยทีนี่กินข้าวไม่ไงเนี่ยเป็นหยัง
ใช่หนาคนนั่งสาวรถเด้อสาวรถสัมผัสว่า
สัมผัสระหว่างเลยเหรอฮะ
เอาสัมผัสเต้รถอยู่บ้านไหน
ถ้ารถเจ้านี่ เจ้าอยู่ฟังพุ่นเนี่ยเจ้าอยู่บ้านเดียวกันบ่กับไอ้วาตัน
บอ
คนละบ้านบ่
บ้านนี้หยัง
คนละบ้าน มันนุ่นย่าง
มันนนย่างแฝงหยัง
อันนั้นย่าง อ๋อคุ้นๆอยู่เด้เฮาเคย
ว่าเขาว่าคือเพิ่นนั่นเพิ่นนั่นน่ะเว้าดอชะชาสาร
อันนั้นน่ะแต่นางเอกกล้องเนาะอันนั้น
เฮ้ย
กินกับกล่องแล้วเนาะ
ตะเม็ดกะลงไปนี่อุ้ยยานไม่ตาย
ช่วงนี้เราบ่ค่อยได้เข้าต่อบ่ได้ถ่ายผมก็สิถ่ายผมก็สิเริ่มถ่ายนี่
อ้าวอ้าวอ้าว
อยู่บ้านนุ่นย่างบ่ติ
มันย่างแฝงหยัง
แขวงสะหวันนะเขต เมือง
คนละเมืองกัน
เมืองจำพรด้วยกันบ่อัตพร
บุรี
ทวัดฮะ
ชลบุรี
ชลบุรี
ชนบุรี
ชลบุรีมันอยู่ใกล้ๆกับอัน
ติดกันกับ
สวรรณเขต
เมือง
เมืองจำพรอัตพร
ติด
ใกล้กันบ่
ติดกัน
เมืองโอ้เมืองสองคอน สาวฟังผุนนี่ภูมิงามพี่น้องเอ้ยมิตรพูนตะหักเด้อสาวฟังผุนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด สนใจก็ติดต่อได้เด้อ บ้านมีผัวจะคนเด้อดิเด้อ นี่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  อ่ามิตรคนโสดเด้อพี่น้อง
ซื้อหยังซื้อหยัง
อันนี้ชื่อว่าจังได๋ก่อนเนาะนี่เนาะ หลอกคูณเสียงแค้น
เป็นแล้ว
ป้าดเราก็ซื้อมวนแต่บ้านนี้
แม่มาทำผ่านทางนี้หน้าเที่ยงเที่ยง
อะไรทำนี่เลย พี่น้องพี่น้องเขาเห็นทั้งพุ่นกับพ่อแล้วฟังเล่าวฟังไทยพี่น้องกันเบิดละละเนี่ย กินกิน แซ่บแซ่บแซ่บ วันนี้ก็สิได้ปิดคลิปตัวครับพี่น้องมันหล่นแล้วเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไปที่ตรงนี้ครับต้องช่างเดช ชาแนลหรือว่าผู้ใหญ่เดชเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่ตามรับชม วันนี้เขาก็เลยกินหมูกระทะเลี้ยงกันครับก่อนปีใหม่ครับพี่น้อง นะ อ่ะขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
กินงานนั้นงานนี้อยู่